สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องให้อาหารปลานะครับ ซึ่งปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นนี่เลยครับ ปลาทองโกลด์ฟิชนะครับ ซึ่งเครื่องให้อาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสายอยู่ เดี๋ยวพาไปดูที่เสียบสายก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ โอ้ย โอ้ย อันนี้วงกลมนี่คือปุ่มเปิดนะครับ นี่มีไฟสีน้ำเงินกระพริบอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาใส่อาหารให้น้องกันเลยนะครับ โอเค เราก็ใส่อาหารไปให้น้องเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นเม็ดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา แล้วนี่ก็คืออาหารที่เราให้ไปนะครับ มันเป็นอาหารปลายี่ห้อฮิการิ ออรันดาฟิช โกลด์ฟิชนะครับ ก็จะเป็น แล้วมันก็จะมีรูปปลาด้วยครับ สวยมากเลย ผลิตจากญี่ปุ่นครับ มีโปรตีน อาจจะโปรตีนสูงด้วยก็ได้นะครับ มา ตอนนี้เรามาให้อาหารมันก่อนนะครับ เราจะสาธิตการให้อาหารนะครับ ก็คือกดปุ่มตรงนี้ปึ๊บ แล้วทุกคนดูนี่นะครับ ทุกคน เครื่องอาหารก็จะเปิดนะครับ แล้วก็จะได้ แล้วปลาของเรามันก็จะได้กิน นี่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูมันกินไปก่อนนะครับ คือถ้าเกิดปลา มันต้องกินอาหารภายใน 3-5 นาที แล้วถ้าเกิดเกินนาทีเกินเวลาเนี่ย ก็ให้แนะนำให้ตักออกครับ แล้วพอให้เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ อึ๊บ นะครับ แบบนี้ แล้วก็แบบให้ปิดฝาแล้วก็จะสำเร็จขั้นตอนนะครับ คือใครที่ชอบคลิปของเราเนี่ย ก็ฝากอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ